Scatter ติดทุกดอกนะครับ โอ้โห 20,000 ไอ้เหี้ย อย่างเอา สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮียตี้สายแจกอีกเช่นเดิมนะฮะห่างหายไปนานนะฮะวันนี้มาพบกับเดือนสุดท้ายของปีนะฮะเดือนธันวาเฮงๆนะฮะ วันนี้เฮียมากับงบ100 บาทนะฮะมากับเกมโชคลาภแห่งคเณศนะฮะจะเป็นยังไง มาดูกันว่าจะแตกมากแตกน้อยไปพร้อมกันที่ bet แรก10 บาทนะครับ ไปที่โหมดเทอร์โบก่อนเลย ไม่ได้พูดนานก็จะติดๆขัดๆหน่อยนะฮะแต่ว่า โชคลาภไม่ขัดแน่นอนนะฮะวันนี้ พกกับดวงมาเต็มๆนะครับ เฮ้ย กดครั้งแรก scatter มาเลยเหรอ อย่างเอาอาจารย์ อันนี้มันต้องเข้า4ตัวปะวะไม่ได้เล่นนาน แต่ว่า มันต้องมา4เหรอน่าจะใช่แหละ หรือเปล่าวะ โหนึกว่าจะเข้าไม่เข้านะฮะ เพิ่ม bet ไปเลยนะฮะที่30 บาท scatter ติดทุกดอกนะครับโอ้โห 20,000 ไอ้เหี้ย อย่างเอา รางวัลก้อนโต มาแล้วนะครับกับ 21,709 บาท 50 สตางค์นะครับรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ เนี่ยถือว่าโชคลาภเข้าเฮียเต็มๆเลยนะฮะ ไม่เล่นนานนะฮะ ถือว่า เว็บที่เฮียเล่นก็ เข้าง่ายเหมือนเดิมนะ <laughs> ไม่ได้ขายนะครับอันนี้ไม่ได้ขายเลยถ้าใครอยากตามก็กดติดตามได้นะฮะ จะบอกนะว่าเว็บนี้มันแตกง่ายจริงๆนะฮะไม่ใช่แค่เกมนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อก็ไล่ดูคลิปเก่าๆของเฮียลงได้เลยนะฮะอันนี้ไม่ได้เตรียมนะฮะก็คือ แตกง่ายจริงๆนะฮะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะฮะเดี๋ยว เฮียจะลงคลิปให้เต็มเดือนเลยนะฮะวันนี้ชดเชยกับที่หายไปนะฮะ